สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ เราก็มารับชมรถเกรดหิมะออกจากถนนอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้หิมะเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะเต็มไปด้วยหิมะทั้งนั้นเลยนะคะ รถของเราก็ตักหิมะออกใหญ่เลยนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆดูสิคะหนาวหนาวนะคะ ช่วงนี้ รถของเรานะคะ ตักหิมะออกเลยนะคะเนาะ หิมะเยอะเลยนะคะเพื่อนๆดูสิคะเพื่อนๆ อากาศก็หนาวนะคะวันนี้เขาก็มาตักหิมะกันเช่นปกติทุกวันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หิมะตกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ